รงค์วงน้อยนะครับที่ปรึกษาด้านระบบการเงินการคลังกรมบัญชีกลางนะครับสวัสดีครับท่านเกียรติณรงค์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมและคุณจิมมี่ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ผมต้องสารภาพว่าผมไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยนะครับทำให้ไม่รู้ว่าคนที่เกษียณอายุราชการแล้วเขามีสิทธิอะไรบ้างหลังเกษียณเพราะว่ามีคนที่เกษียณฝากถามมานะครับฝากถามว่าไงนะน้องมี่นะ
ฝากถามเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายบำเหน็จดำรงชีพค่ะ
ครับ
มีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าบางคนก็บอกว่าทำไมได้น้อยหรืออะไรหลายอย่าง
พอเกษียณปั๊บ 60 ปีเกษียณปั๊บเริ่มต้นได้เท่าไหร่ผ่านไป5
ค่ะ
ปีจะต้องได้อีกเท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยครับท่านเกียรติณรงค์ช่วยอธิบายตรงนี้ให้กับ
อืม ค่ะ
พี่น้องผู้เกษียณไปแล้วแล้วก็ยังไม่แน่ชัดในสิ่งที่เขาจะได้รับหน่อยครับ
ครับก็เริ่มต้นก่อนนะครับว่าเมื่อข้าราชการนะครับเกษียณอายุนะครับก็คือจะสามารถเลือกได้ว่าจะรับเป็นบำเหน็จเงินก้อนหรือว่ารับเป็นบำนาญรายเดือนนะครับถ้าเกิดสมมติเลือกบำเหน็จเงินก้อนเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์รับสวัสดิการต่างๆนะครับแต่ถ้าเลือกว่าเป็นบำนาญรายเดือนนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการนะครับอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าการศึกษาบุตรนะครับแล้วก็บำเหน็จตกทอดแล้วก็บำเหน็จดำรงชีพในประเด็นที่ถามด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนนี้เองนะครับ ในการรับบำเหน็จดำรงชีพนะครับเมื่อข้าราชการเนี่ยนะครับขอรับเป็นบำนาญรายเดือนนะครับก็จะรับบำเหน็จดำรงชีพนะครับบำเหน็จดำรงชีพนี่จะมีการนำบำเหน็จตกทอดบำเหน็จตกทอดขออธิบายนิดนึงก่อนก็คือว่าถ้าข้าราชการบำนาญเสียชีวิตนะครับทายาทหรือผู้ที่ ข้าราชการบำนาญแสดงเจตนารมณ์นะครับจะได้รับเงินบำเหน็จตกทอด30เท่านะครับ หลังจากที่ผู้รับบำนาญเสียชีวิตนะครับแต่ในช่วงที่ผู้รับบำนาญยังไม่เสียชีวิตเนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการทำในเรื่องของบำเหน็จดำรงชีพนะครับคือเอาเงินส่วนหนึ่งของบำเหน็จตกทอดก็คือ15เท่านะครับของเงินบำนาญรายเดือนนะครับมาคำนวณ นะครับโดยจะมีการจ่ายเป็น3ช่วงนะครับก็คือช่วงแรกก็คือว่าถ้าอายุต่ำกว่า65ปีก็คือส่วนใหญ่ก็คือตั้งแต่อายุ60ที่เกษียณอายุนะครับจะมีสิทธิ์ได้รับนะครับเงินบำเหน็จดำรงชีพนะครับไม่เกิน
ครับ
200,000 บาทนะครับ
ครับ
และช่วงที่2นะครับก็คือช่วงอายุ65ปีขึ้นไปนะครับแต่ไม่เกิน70ปีนะครับจะได้รับบำเหน็จดำรงชีพไม่เกิน 400,000 บาทในกรณีที่ ท่านผู้รับบำนาญได้รับตั้งแต่ตอนอายุ60ไปช่วงแรกแล้ว 200,000 ก็จะเอานำรายการนี้มาหักก็จะเหลืออีก 200,000 นะครับสรุปก็คือ2ช่วงนี้ก็คือ
ครับ
400,000 รวมกันแล้ว 400,000 แล้วเมื่ออายุตั้งแต่70ปีขึ้นไปนะครับก็จะได้รับบำเหน็จดำรงชีพทั้งหมดไม่เกิน 500,000 บาทดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าผู้รับบำนาญท่านรับ2ช่วงไปแล้ว 400,000 ก็จะเหลืออีก 100,000 บาทนะครับที่ท่านจะได้รับในการดำรงชีพครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็คือรวมแล้วเขาคือไม่เกิน500,000นะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยแค่500,000 บาทเองนะฮะ
ครับไม่เกิน ครับ
เขาจะรับทั้งถ้าจะรับต้องบอกไม่ขอรับทีเดียว500,000อันนั้นก็คือรับแบบเป็นก้อนทีเดียวเลยถูกไหมครับท่านครับ
คือถ้าจะรับ500,000ก็คืออย่างนี้ครับว่า ท่านผู้รับบำนาญก็จะไม่รับช่วงแรก
ครับ
นะครับก็คือช่วง60จนถึง65แล้วช่วง 65ถึง70ท่านเกิดไม่ขอรับนะครับท่านก็จะสามารถไปรับตอนช่วง70แต่จะได้รับทั้งก้อนเลย
ครับ
แต่ถ้าสมมุติท่านจะทยอยรับคือเรา เป็นกฎที่ว่า คือช่วงแรกจะให้ 200,000 นะครับ
ครับ
อืม
แล้วช่วงที่2นะครับ65จนถึง70ก็จะให้ 200,000 นะครับและช่วงสุดท้ายก็คือ 100,000 แต่ต้องดูเงินบำนาญด้วยนะครับว่าเงินบำนาญที่ท่านได้รับคูณกับ15เท่าเป็นยอดเงินเท่าไหร่ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างครับถ้าเกิดสมมุติว่าข้าราชการบำนาญเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้รับเงินบำนาญนะครับ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับถ้าคูณ15เท่าแล้วก็จะเป็น 300,000 ใช่ไหมครับท่าน
ครับ
แล้วก็จะได้รับในช่วงสมมุติ60ปีจะได้รับ
ครับ
200,000 ดังนั้นจะเหลือสิทธิ์อีก 100,000 จะไปขอรับได้เมื่อช่วงอายุ65ปีครับจะได้รับอีก 100,000 ดังนั้นช่วง70ท่านจะไม่มีสิทธิ์รับและเพราะเราดูจากเงินบำนาญ
อืม ครับ
ที่ท่านได้รับปัจจุบันมาคำนวณนะครับ
อืม
ครับแล้วหลัง70จะได้อะไรต่อครับท่านงั้น
คืออย่างนี้ครับว่า ในส่วนของ อย่างที่เรียนนะครับว่าในเรื่องของบำเหน็จดำรงชีพเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบำเหน็จตกทอดใช่ไหมครับ
ครับครับ
คราวนี้เนี่ยนะ เราก็ การกระทรวงการคลังก็มองเห็นถึงว่า บางครั้งผู้รับบำนาญเนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องการที่จะใช้เงินมากกว่าสิ่งที่เรากำหนดก็คือสามารถที่จะเอาบำเหน็จตกทอดที่เหลือนะครับ ไป ขอรับเขาเรียกว่าบำเหน็จค้ำประกัน
ครับ
คือไปนำไปกู้เงินกับธนาคารหรือสถาบันการเงินได้นะครับ
ครับ
แล้ว ตัว บำเหน็จค้ำประกันนี้เหมือนกับเป็น หนังสือค้ำประกันอันหนึ่งที่นะครับทาง สถาบันการเงินนะครับ จะนำเป็นหลักประกันในการไปกู้ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
อันนี้ยังไงเขาก็จะได้แน่ๆแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเกษียณมาแล้วเนี่ยเขาได้รับเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเรื่องของวงเงินนะครับแต่ละช่วง200,000ไม่เกิน 400,000สุดท้ายก็500,000ก็ไล่กันตามลำดับไปจะได้เต็มจำนวนนี้ไหมก็อยู่ที่ว่ารายได้เขาคือเท่าไหร่
เป็นหลักประกัน อืม
ครับ ขึ้นอยู่กับเงินบำนาญรายเดือนนะ
อืม
ขึ้นอยู่กับเงินบำนาญรายเดือน
ครับที่ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ท่านครับมีประเด็นหนึ่งที่คุณผู้ชมถามมาอยู่บ่อยๆนะครับเรื่องของพอคนที่รับบำนาญแล้วเสียชีวิตเนี่ยลูกหลานทายาทจะต้องรับบำนาญเขาเรียกบำเหน็จตกทอดถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้เขาต้องยื่นเรื่องที่ต้นสังกัดของผู้ตาย
อืม
ใช่ครับต้องยื่นที่ต้นสังกัดครับ
ของผู้ตายทีนี้ปัญหาที่เขาถามมาอยู่เรื่อยๆก็คือว่าทำไมมันช้าจังจะไปตามเรื่องนี้ได้ที่ไหนครับท่านครับ
อืม
อ๋อคืออย่างนี้นะครับว่า จุดสำคัญคือว่าถ้าเป็นกรณีที่นะครับผู้รับบำนาญท่านนั้นนะครับไม่มีหนี้ ส่วนใหญ่ก็คือกระบวนการคือว่าเมื่อ ได้ยื่นที่ส่วนราชการแล้วนะครับแล้วส่วนราชการจะขอเอกสารนะครับอย่างเอกสารก็คืออย่างเช่นใบมรณบัตรของผู้รับบำนาญนะครับแล้วก็ใบที่แสดงให้เห็นว่าเป็นทายาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ กระบวนการนี้เมื่อเอกสารครบถ้วนแล้วนะครับ ตรงส่วนราชการเมื่อบันทึกข้อมูลมาในระบบ Digital Pension แล้วแล้วก็จะนำแล้วก็จะส่งแนบเอกสารนี้มาที่กรมบัญชีกลางนะครับ กรมบัญชีกลางก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็อนุมัติถ้าเป็นเคสไม่มีหนี้จะไม่ช้านะครับแต่ถ้าเป็นเคสที่มีหนี้อย่างที่บอกว่าเป็นหนี้บำเหน็จค้ำประกันที่ทาง
ค่ะ
ผู้รับบำนาญเนี่ยได้ไปใช้สิทธิ์ในส่วนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับกรมบัญชีกลางต้องรอข้อมูลจากธนาคารนะครับที่ผู้รับบำนาญนี้ไปกู้ครับ เพื่อว่ามียอดเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วเมื่อได้รับจากตรงส่วนของธนาคารมาแล้วเราก็จะมาคำนวณว่าผู้รับบำนาญนะครับมีบำเหน็จตกทอดสมมติว่ายอดเงินเท่านี้แล้วได้มีการรับบำเหน็จดำรงชีพไปแล้วแค่นี้แล้วก็ได้มีการ
ค่ะ
ใช้หลักประกันในการกู้ธนาคารนะครับไปจำนวนแค่นี้เหลือเท่าไหร่เราก็จะจ่ายให้ทายาทดังนั้นกระบวนการที่ช้าส่วนใหญ่ก็คืออย่างนี้ครับจะไปที่ธนาคารเพราะบางธนาคารนะครับสมมุติว่าผู้รับบำนาญกู้ที่สาขาตามต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ทางสาขาจังหวัดก็จะมีกระบวนการต้องไปติดต่อ ที่ของสำนักงานใหญ่ ในการที่จะดำเนินการเพื่อจะได้ยอด ที่จะมาที่กรมบัญชีกลางว่ายอดที่เป็นหนี้ของผู้รับบำนาญนี้มีเท่าไหร่ นะครับแล้วนะครับพอเราได้มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับทาง สำนักงานใหญ่ก็จะต้องส่งเลขบัญชีนะครับไปให้กับทาง สาขาธนาคารเพื่อจะบันทึกรายการนะครับเลขธนาคารที่เราจะต้องหักส่วนหนึ่งจากบำเหน็จตกทอดนี้นะครับไปใช้หนี้ให้กับธนาคารด้วยครับดังนั้นกระบวนการเนี่ยก็คือจะกระบวนการที่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องของธนาคารที่จะมีการดำเนินการตรวจสอบนะครับยอดหนี้คงเหลือครับ
ครับงั้นทวนอีกทีครับท่านครับว่ากรณีที่ผู้รับ บำเหน็จบำนาญนะครับเสียชีวิตแล้วก็บำเหน็จตกทอดถึงทายาทเนี่ยถ้าเขาไม่มีหนี้เรามีกรอบไหมท่านครับเพราะว่าบางท่านบอกว่า 7-8 เดือนแล้วก็ยังไม่มีคำตอบไปถามแล้วก็ไม่ได้คำตอบว่าเมื่อไหร่ก็รอแต่ว่าพอ
อืม
ถามต้นสังกัดก็บอกว่ารอกรมบัญชีกลางเรามีกับกรอบเวลาไหมว่าภายในไม่เกินเท่าไหร่ครับท่านนะ
คือถ้าเรื่องที่ส่วนการทำมาและเอกสารครบถ้วนนะครับมาที่กรมบัญชีกลางกรณีไม่มีหนี้เราใช้เวลาแค่15วันนะครับในการที่จะตรวจสอบแล้วอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับพอเราตรวจสอบเสร็จแล้วเราก็จะแจ้งผ่านระบบไปที่ส่วนราชการนะครับส่วนราชการนี้เขาจะมีกระบวนการคือตั้งเบิกเงิน
อืม
ตัวนี้เพื่อจะให้กับทายาทซึ่งเราจะมีรอบนะครับในแต่ละเดือนนะครับจะมีรอบถ้าเกิดสมมุติว่าส่วนราชการเบิกตามรอบก็จะสามารถได้ในเดือนนั้นเลยแต่ถ้าเกิดไม่ตรงรอบนะครับเลยรอบก็จะได้ในเดือนถัดไปอะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าทุกอย่างถูกต้องยื่นเอกสารครบถ้วน15บวกไปก็ตามบวกรอบนะครับก็ถ้างั้นผมว่าก็ไม่น่าจะเกิน2
ครับ
เดือนถ้าพูดถึง
ไม่เกินครับ
ทีถ้ามันช้าก็โอเคเราก็ต่อไปจะได้ตั้งคำถามว่าที่คุณตามเรื่องมาเนี่ยผู้ตายมีหนี้ไหม
ค่ะ อืมเช็คตรวจสอบ
นะเอาบำเหน็จตกทอดไปค้ำประกันหนี้อยู่ไหมถ้าตรงมีตรงนี้จะช้าหน่อยถูกไหมครับท่านครับ
อืม
ใช่ครับครับ
แล้วกระบวนการยื่นทั้งหมดยื่นผ่านต้นสังกัดแล้วก็ทำผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมดเลยแล้วก็เงินก็จะเงินเวลาอนุมัติเสร็จปั๊บนี่เงินมันก็จะเข้าบัญชีของใครของทายาทหรือทายาทจะต้องไปเบิกที่ต้นสังกัดของผู้ตายหรือว่าเข้าบัญชีของทายาทได้เลยครับการ
เงินเข้าเงิน
จ่ายเงินตรงนี้
ครับแต่เข้าบัญชีของทายาทเลยครับ
อืมค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรต่อรอเวลาอย่างเดียวใช่ไหมแต่ถ้าล่าช้าก็ไปตามกับต้นสังกัดได้เพราะต้นสังกัดจะตอบได้
อืม
ครับจริงๆเนี่ยนะครับทางต้นสังกัดเนี่ยจะสามารถดูข้อมูลว่าตอนนี้กระบวนการอยู่ถึงไหนแล้วบ้างครับหรือว่าบางครั้งก็อาจจะติดต่อมาที่กรมบัญชีกลางนะครับเพื่อในการที่จะสอบถามข้อมูลหรือตามคลัง เขตคลังจังหวัดของกรมบัญชีกลางได้ครับ
อืม
สมมุติผมเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วมีน้องจิมมี่มาตามเรื่องนี้
ค่ะ
ผมก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะ
คีย์ข้อมูลเหรอคะอืม
คีย์ข้อมูล เข้าไปในระบบนี้เพื่อจะตรวจสอบสถานะล่าสุดได้เลยได้ไหมท่านได้เลยไหมครับ
ใช่ครับถ้าเกิดคุณจิมมี่เป็นเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการนี้คีย์ข้อมูลเข้าไปสอบถามได้เลยครับตรวจสอบได้เลย
รู้เลยว่าอยู่ในกระบวนการไหนขั้นตอนไหน
ครับ
หรือจะถ้าญาติทายาทของผู้เสียชีวิตจะติดต่อไปที่กรมบัญชีกลางให้ชื่อให้นามสกุลให้ข้อมูลทางกรมบัญชีกลางตอบได้ไหมครับท่านครับ
ตอบได้ครับกรมบัญชีกลางสามารถดูได้นะครับ
โอเค
อืมค่ะ
นะก็จะได้เข้าใจตามนี้ถ้าอย่างนั้นนะ
ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมถามมาว่าบำนาญผู้ที่รับผลประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยถ้าไม่ใช่ญาติจะได้ไหมแล้วต้องทำอย่างไรเนื่องจากว่าเป็นคนโสด กรณีที่เป็นคนโสดล่ะคะท่าน
กรณีที่ว่า
กรณีต้องทำยังไง
เกินโสดและเกิดสมมติว่าไม่มีทายาทอย่างเช่นนะครับบิดามารดานะครับบุตรนะครับถ้าไม่มี ในส่วนนี้แล้วก็คือจะมี ผู้รับบำนาญสามารถแสดงเจตนานะครับ ว่าจะ ให้ใครครับได้นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งใบแสดงเจตนานี้จะเป็นส่วนที่จะเป็นส่วนที่เราเหมือนกับจะเอาเงินในบำเหน็จตกทอดนี้ครับ ให้ตามสิทธิ์ครับ
อืมค่ะถ้าระบุว่าใคร
ก็คล้ายเหมือนกับพินัยกรรมระบุไว้อันนี้ถ้าเขาไม่มีทายาทเนาะเขาก็ระบุไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามอบให้ใครคนนั้นก็จะเป็นคนมาทำเรื่องเบิกไป
อืมค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เอาละครับท่านครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลชัดเจนถ้ามีอะไรที่จะต้องสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไว้ขออนุญาตติดต่อท่านอีกนะครับ
ครับ ยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านเกียรติณรงค์วงศ์น้อยนะคะเป็นที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบการเงินการคลังกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง
เอาว่าถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องบำเหน็จบำนาญตกทอดนะครับ พ่อแม่เสียชีวิตนะครับเป็นราชการลูกหลานตามเรื่องนี้หนึ่งไปตามต้นสังกัด
ค่ะ
และให้ข้อมูลกับต้นสังกัดและต้นสังกัดก็คลิกตรวจสอบข้อมูลและตอบได้เลย
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าก็ตอบไม่ได้แสดงว่ามั่วและเจ้าหน้าที่ นะเพราะระบบมันเชื่อมกันหมดแล้ว
ถูกต้องมีข้อมูลอยู่
หรือสองติดต่อที่กรมบัญชีกลาง
อืม
นะครับติดต่อกรมบัญชีกลางสอบถามความคืบหน้าว่าอยู่ในกระบวนการขั้นตอนไหน
ค่ะ
นะครับหรือบางทีทายาทไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่ตายไปแล้วก็มีบำเหน็จบำนาญตกทอดนั้นน่ะเขามีหนี้อยู่
อืม อืม
นะครับอันนี้พอตรวจอ๋อที่ช้าเพราะมีหนี้ต้องหักหนี้ให้กับธนาคารเขาก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วเขาจ่าย
ค่ะ
แล้วการจ่ายก็คือโอนเข้าบัญชีของทายาทที่ไปยื่นความประสงค์นั่นแหละครับ
นะชัดเจนนะคะ